ลอกข้อสอบแซงคิว แอบยัดเงิน เล่นเส้น หลงผิดคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ใช่ Corruption คุณธรรมในจิตใจที่ตกต่ำ พวกเขาตกเป็นทาสความโกงอย่างง่ายดาย โกงคิ ปีศาจ Corruption จอมโหด สั่งสมกองกำลังจากคนโลภที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมตกเป็นทาส พวกเขารวมตัวกัน แล้วไอเดียสร้างสรรค์ก็ได้ก่อกำเนิดขึ้น ร้านกาแฟ Corruption ฉันไม่ขอรับ โมเดลกิจการเพื่อสังคม แก้ปัญหา Corruption รูปแบบใหม่ เป็นทั้งสถานที่พบปะ คิดค้น สร้างสรรค์ และเป็นแหล่งรายได้เพื่อเป็นทุนในการจัดกิจกรรมต้านโกง สาดกาแฟหอมกรุ่นให้ตื่นจากความโลภ ปีศาจ Corruption อ่อนแรงลงตามจำนวนผู้คนที่ตื่นจากความโลภ จนโกงคิไม่มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป พลังของทุกคนล้วนเป็นส่วนสำคัญให้ขบวนการไม่ขอรับเรนเจอร์แข็งแกร่งขึ้น ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก แม้จะชนะในคราวนี้แต่ก็ใช่ว่าปีศาจโกงคิจะหายไป Corruption ฉันไม่ขอรับยังต้องการสมาชิกร่วมอุดมการณ์อีกมาก ทุกคนเป็นเรนเจอร์ได้ เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนสังคม และเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม www.tyanticorruption.com Facebook TY Anti Corruption